แยกอะไหล่ครับ มีซากมา สองตัวนะ ตัวนี้เป็น เวฟร้อยครับ น่าจะเป็นเวฟร้อยเซตนะ มีคลัตช์มือครับ เวฟยูบ็อก ส่วนคันนี้เป็นไนท์ครับ Honda ไนท์ มีแต่โครงครับ โครงเบาะ แล้วก็อาร์มหลัง โช้คหน้าครับ เรือนไม้ ยังสวยๆอยู่เลยครับ แยกอะไหล่ได้นะครับ หรือเอาทั้งชุด เอาทั้งชุดผมเอา เอาพันห้าครับ พันห้ารวมจัดส่งหรือมาเอาเองลดได้ครับ ยูบ็อก มีเครื่องครับ เครื่องกดลงแน่นๆครับ กดลงแน่นๆเลย เจ้าของบอกว่าก่อนจอดสตาร์ทติดปกติครับ เจ้าของบอกมาอย่างนั้นนะ หรือว่าแยกอะไหล่ได้ครับ แยกอะไหล่ได้ทุกชิ้นครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยบาทขึ้นครับ ผมจะส่งมีชุดสายไฟครบมีกล่องด้วยครับ ชุดสายไฟกล่องคาบูมีครับ ถ่ายภาพไปก่อน อันนี้ถ้าแยกเฉพาะเครื่อง ถ้าแยกเฉพาะเครื่องผมเอาพันห้าครับ เฉพาะเครื่องเอาพันห้า พันห้าแถมสายไฟให้ด้วย ให้สายไฟให้ ตัวคอยให้หมดครับ กล่องก็ให้ ยกเว้นโครงเบาะกับพวกแฮนด์ครับ อันนี้เอาแต่เครื่องแยกพันห้านะครับ เอาไปเช็คใช้ได้เลย อันนี้ก็แยกครับ กันตก สองร้อยห้าสิบครับกันตก ในครับ อาร์มก็ อาร์มเทครับ สามร้อย รวมส่งครับ ไฟท้ายก็ยังสวยครับ ไฟท้าย มีปลั๊กไฟมีหลอดไฟปกติครับ อันนี้ ร้อยแปดสิบนะครับ รวมส่งไฟท้ายครับ แล้วก็ท่อ ท่อนี้น่าจะเป็นท่อไนท์ครับ ยังดีอยู่เลยครับ มี อ่า ต่อสอง สองข้อครับ ท่อขาย สามร้อยห้าสิบครับ รวมส่ง ท่อครับ แล้วก็มีชุดสีด้วยครับ ชุดสีของ ยูบ็อกครับ ชุดสีทั้งหมดนี้เอา ถ้ามารับเองผมเอาสองร้อยครับถ้ามารับเองนะเอาสองร้อยบาทครับให้หมดเลย ถ้าให้ส่งก็ สี่ร้อยห้าสิบครับถ้าให้ส่งนะเพราะว่ามันต้องใส่ลังใหญ่ครับ ถ้าให้ส่ง ประมาณนี้ครับพี่น้อง แยกได้นะครับ